ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับ ptsiamrath ทีวีอีกเช่นเคยครับ ptsiamrath ทีวีวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องประเด็นร้อนของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นับถอยหลังจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมกันเกิดขึ้นโดยเฉพาะคนกรุงเทพครับจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมคนใหม่การเลือกตั้งครั้งนี้ครับแน่นอนครับเป็นการชิงกันสองพรรคใหญ่ๆโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งพรรคประชาธิปัตย์นั้นเปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คืออดีตผู้ว่าราชการคนเก่านะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรจะลงชิงตำแหน่งรักษาเก้าอี้อีกครั้งหนึ่งส่วนคนใหม่ ของพรรคเพื่อไทยถึงแม้ว่าจะยังไม่เปิดตัวออกมานะครับแต่ว่ามีข่าวออกมาว่าอาจจะเป็นพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะครับซึ่งก็คงจะต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับและอีกคนหนึ่งซึ่งกำลังอาจจะเป็นม้ามืดที่จะก้าวเข้ามาชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมได้นั่นก็คือพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทนะครับเอาละครับการเลือกตั้งครั้งนี้จะเข้มข้นหรือสนุกสนานกันอย่างไรต่อไปต้องไปติดตามกันนะครับและในวันนี้น้องอันและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศรอบๆกทมนะครับต้องติดตามดูกันว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการคนใหม่แล้วการปรับเปลี่ยนกทมจะเกิดขึ้นอย่างไรครับไปติดตามชมกับน้องอันครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้องอันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะน้องอันพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่กทม หรือว่ากรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันจะมีการนับถอยหลังเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่ชาวกทมทุกท่านนะคะ จะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งในครั้งนี้แต่ว่าวันนี้นะคะน้องอันจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาติดตามบรรยากาศรอบๆกทมของกรุงเทพมหานครกันว่าเป็นอย่างไร อยากรู้แล้วใช่ไหมต้องตามน้องอันไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ รัฐบาลได้รวมจังหวัดพระนครและจังหวัดธนบุรีเข้าด้วยกัน เป็นนครหลวงกรุงเทพธนบุรี และภายหลังได้รับการปรับปรุงการปกครองใหม่เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรุงเทพมหานครค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะน้องอันอยู่บริเวณเสาชิงช้าค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับกทมนั่นเองนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ต่างเห็นนกพิราบนะคะที่มาอาศัยอยู่ตรงนี้เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งประชาชนที่นี่นะคะ ก็อาศัยในช่วงเวลาตอนเย็นๆนะคะ มาให้อาหารนกพิราบที่นี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยทีเดียว
กรุงเทพมหานครถือเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทย มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มาจากการเลือกตั้งโดยมีวาระการดำรงตำแหน่ง สี่ ปีค่ะ ซึ่งคนปัจจุบันคือ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร และได้ลาออกจากตำแหน่งในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งค่ะของหัวใจของคนกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรค่ะ ก็ได้ปรับเปลี่ยนสถานที่สนามหลวงแห่งนี้นะคะ ให้เป็นอากาศที่บริสุทธิ์ หรือว่าปอดของกรุงเทพมหานครให้ประชาชนนะคะ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจ และก็ชมทิวทัศน์บริเวณรอบสนามหลวงอย่างสวยงามนั่นเองค่ะ บรรยากาศบริเวณรอบๆสนามหลวงแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมเมื่อก่อนนี้นะคะ จะมีผู้คนที่มาอาศัยโดยเฉพาะคนเร่ร่อนผู้ที่ไม่มีบ้านนะคะ ก็จะมานอนอยู่ที่นี่และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมบรรยากาศของพื้นที่สนามหลวงเรียกว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพที่นี่นะคะ ปรับเปลี่ยนทัศนะใหม่ทั้งหมดค่ะ โดยการนำคนเร่ร่อนนะคะ ออกจากพื้นที่ตรงนี้ โดยจะมีสถานที่พักพิงให้กับคนเร่ร่อนนะคะแล้วก็บรรยากาศตอนนี้ค่ะ เต็มไปด้วยความสะอาดนะคะ แล้วก็ทุ่งหญ้าที่เขียวชอุ่มนั่นเอง แต่ละปีค่ะจะมีงานที่จะมาจัดยิ่งใหญ่ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ ห้า ธันวา หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ก็จะมีงานครั้งยิ่งใหญ่ที่นี่นั่นเองค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศของกรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่า กรุงเทพมหานครนั้นมีการปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ เอาละครับผู้ว่าราชการกทมคนใหม่นั้นจะเป็นตัวกำหนดและชี้ทิศทางของกทมในอีก สี่ ปีข้างหน้านะครับ ซึ่งเราต้องติดตามดูกันต่อไป เอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วทางสยามรัฐทีวีและทีมงานคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ